พี่สาวโอบฟาดเดือด ขออย่าได้เจอกันอีก คนแห่โยงปิดฉากรักโอบมะปราง
mayahotnewsupdate
และแล้วข่าวลือก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นจริงค่ะ เมื่อนักแสดงสาวมะปรางอลิสาออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มโอบโอบนิธิ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกโยงเป็นคู่รักนักร้องเสียงดีเลิกกับแฟน ว่าสถานะตอนนี้โสดสนิท เพราะได้เลิกลากับอดีตแฟนหนุ่มโอบมาหลายเดือนแล้ว แต่ยังคงสถานะเป็นเพื่อนอยู่ เพราะที่ผ่านมาพยายามปรับตัวเข้าหากันมาตลอด แต่สุดท้ายไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งตั้งแต่เลิกลากับแฟนหนุ่มยอมรับนะคะว่ามีคนคุยบ้าง แต่ยังไม่ถึงขั้นคบเป็นแฟนพร้อมยืนยันสาเหตุที่เลิกกันไม่มีเรื่องของมือที่สามและหนุ่มนักแข่งบุรีรัมย์ก็ไม่ใช่มือที่สามอย่างที่โยงกัน แต่ไม่วายนะคะ มีผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งเนี่ยออกมาแฉเดือดมะปรางถึงเรื่องผู้ชายคนใหม่พร้อมเล่าเหตุการณ์ที่เห็นมะปรางกับหนุ่มคนหนึ่งเป็นฉากๆโดยทวิตเตอร์ดังกล่าวเนี่ยได้แฉนะคะว่าเผื่อใครอยากรู้ว่าเขาคุยกันมาตอนไหน วันที่เจอกันคือวันที่เพิ่งผ่านวันครบรอบมาหกปีมาแค่วันเดียว ทีมคนไทยในโตเกียวร้านนั้นเป็นพยานจ้า พร้อมติดแฮชแท็กโอบมะปรางและแฮชแท็กมะปรางอลิสาและประเด็นล่าสุดวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ พี่สาวของนักแสดงโอบโอบนิธิได้ออกมาโพสต์
เนี่ย
ไอ จี Story สุดเดือดถึงเรื่องที่ถูกทรยศก่อนจบความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้ระบุ ไอ จี Story นะคะ ว่าฟาดถึงใคร โดยพี่สาวโอบนะคะ ได้โพสต์ข้อความฟาดเดือดผ่าน ไอ จี Story ว่าบางครั้งคนเราก็เจอกับความสัมพันธ์ที่บัดซบ ทั้งที่เราไม่ได้ผิด แต่เรากลับต้องเป็นฝ่ายที่จมอยู่กับความเศร้า ตอนแรกเราอาจจะเข้าใจว่าที่เสียใจเพราะเรารักเขามาก แต่พอนานๆไปความเป็นจริงมันอาจจะเพราะเราเจ็บใจที่ถูกทำให้เป็นคนโง่ ถูกทรยศก่อนที่จะถูกจบความสัมพันธ์ ขออย่าได้เจอกันอีก ความเป็นเพื่อนคุณก็ไม่สมควรจะได้รับ แถมพี่สาวของโอบนะคะ ก็โพสต์ข้อความอีกสตอรี่ว่าเป็นเพื่อนกันได้แบบนะค่ะ และสตอรี่นี้ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนเช่นเดียวกันว่าฟาดถึงใคร ขณะที่โลกโซเชียลนะคะ ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันสนั่น และแห่โยงว่าสตอรี่ของพี่สาวโอบดังกล่าวจะหมายถึงเรื่องที่น้องชายโอบได้เลิกลาปิดฉากรักกับอดีตแฟนสาวมะปรางหรือไม่
ใช่ไหมคะ จุ๊บมามิ ทำไมไม่ยอมจุ๊บมามีอ่ะ